จากคนเขียนนิยายที่ถูกปฏิเสธ สู่ Game of Thrones ซีรีส์พันล้าน เรื่องราวเป็นมาอย่างไรรับฟังกันนะครับ จอร์จอาร์อาร์มาติน เด็กชายจากนิวเจอร์ซีย์ที่ชอบอ่านการ์ตูนและนิยายแฟนตาซี เติบโตมาในครอบครัวยากจน อาศัยอยู่ที่บ้านเช่าติดท่าเรือ พ่อเป็นกรรมกรขนของ แม่เป็นแม่บ้าน ชีวิตเรียกว่าค่อนข้างลำบาก ดีที่มีหนังสือเป็นเพื่อน เมื่อวัย 21 จอร์จได้เขียนเรื่องสั้นส่งไปให้นิตยสารต่างๆ แต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาเป็นร้อยกว่าครั้ง ต้นฉบับบางเล่มถูกส่งกลับมาพร้อมรอยเปื้อนกาแฟ แต่จอร์จก็ไม่ยอมแพ้จนกระทั่งขายเรื่องแรกได้ในปี 1971 ในเงิน 94 เหรียญ หลังจากเรียนจบปริญญาโทด้านวารสาร จอร์จก็ทำงานเป็นอาจารย์ สอนเขียนที่มหาลัยคลาร์ก เงินเดือนก็แสนน้อยนิด ต้องทำงานพิเศษ เป็นผู้จัดการการแข่งหมากรุกในวันหยุด แต่ก็ยังเขียนนิยายไม่หยุด จนกระทั่งได้รับรางวัลฮิวโก้และเนบิวราในงานเขียนวิทยาศาสตร์ นั่นเองจึงทำให้จอร์จเป็นที่จับตามอง ได้ทำงานในระดับฮอลลีวูด ได้ทำงานเขียนบทให้กับซีรีส์ The Twilight Zone และ Beauty and the Beast แต่เขาก็ต้องผิดหวัง เพราะไอเดียดีๆที่เขียนไปนั้นถูกตัดทิ้งเพราะงบประมาณไม่พอ บทถูกแก้จนจำเนื้อเรื่องไม่ได้ จอต้องทนดูฉากที่ถูกเปลี่ยนเพราะนักแสดงไม่ว่าง
กูถือกระโถนตี
นั่นจึงทำให้เขาเบื่อหน่ายกับวงการฮอลลีวูดกลับมาเขียนนิยายอีกครั้ง คราวนี้ได้แรงบันดาลใจจากสงครามกุหลาบในสหราชอาณาจักร รวมถึงประสบการณ์วัยเด็กที่จินตนาการถึงโจรสลัดนั่นจึงทำให้จอร์จเริ่มเขียน Game of Thrones ในปี 1991 ตอนแรกตั้งใจให้เป็นไตรภาค แต่เนื้อเรื่องมันดันบานปลาย ตัวละครมีชีวิต โดยเขียนเล่มแรกใช้เวลานานถึง 5 ปี กว่าจะวางจำหน่ายได้ก็ปี 1996 แต่ยอดขายก็ขายไม่ดี ขายได้แค่หลักพันเท่านั้น เพราะมีคอมเมนต์มาเชิงว่าอ่านยาก ตัวละครเยอะเกินไปฆ่าตัวเอกทิ้งเกลื่อน อย่างเนดสตาร์กผมเองก็ผูกพันมาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ถึงจุดที่ต้องอุทานว่า แถมเขียนก็ยังเขียนช้าอีก เล่มต่อมากว่าจะออกก็ใช้เวลาเป็นปี นั่นจึงทำให้แฟนๆหงุดหงิดกลัวว่าจอร์จจะตายก่อนเขียนจบ จนกระทั่งปี 2007 เหตุการณ์พลิกชีวิตก็เกิดขึ้น เมื่อ HBO ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์ไปทำซีรีส์ และก็เริ่มฉายในปี 2011 คราวนี้กลายเป็นกระแสฮิตไปทั่วโลก คนต่างแห่แหนไปซื้อหนังสืออ่าน ยอดขายพุ่งขึ้นสูงมากกว่า 90 ล้านเล่ม แปลถึง 47 ภาษา และเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ HBO ที่ทำประวัติศาสตร์สูงถึง 19.3 ล้านวิวต่อตอน คว้ารางวัลแกรมมี่ และได้งบอัดฉีดมากถึง 15 ล้านดอลลาร์ต่อตอน ซึ่งซีรีส์นี้ก็สร้างรายได้ให้ HBO กว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันจอร์จมีทรัพย์สินมากถึง 120 ล้านเหรียญ ได้ลิขสิทธิ์จาก HBO ปีละ 15 ล้านเหรียญ พร้อมกับซีรีส์ภาคแยกอีกหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งทุกวันนี้เหล่าแฟนๆก็รอว่าเมื่อไหร่จอร์จจะเขียนจบ